ต้นไม้ต้นนี้มีชื่อพื้นเมืองว่า ทุ่งฟ้า สามารถเรียกในชื่อวิทยาศาสตร์ได้คือ อัลสโตเนีย มาโครฟิลลา และมีชื่อวงศ์เรียกว่า อะโพไซนาซีอี มีลักษณะวิสัยเป็นไม้ยืนต้น จะพบบริเวณข้างตึกสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ลักษณะเด่นของพืชคือสูง สิบห้าถึงยี่สิบห้า เมตร ลำต้นตรง เรือนยอดค่อนข้างสูงโปร่ง เปลือกต้นสีขาวอมเทาหรือสีเทาอ่อน มีรูระบายอากาศทั่วใบ ใบจะเป็นใบเดี่ยว และเรียงเวียนสลับตามปลายกิ่ง แผ่นใบรูปไข่แกมรูปใบหอกกลับ กว้าง สามถึงสิบจุดสอง เซนติเมตร ยาว ห้าจุดห้าถึงยี่สิบแปด เซนติเมตร ดอกจะเป็นดอกสีขาวออกเป็นช่อตามง่ามใบตามปลายกิ่ง ผลจะเป็นฝักยาว เมื่อแก่แตกบิดเป็นเกลียว เมล็ดจะเล็ก และมีพู่สีขาวปลิวได้